สวัสดีครับทุกคนนะฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของคนตัวเล็กที่จะมอบความสุขให้คนทั้งโลก SMURF Channel <laughs> ก็วันนี้เราสองคนนะฮะท็อปและกิฟต์นะจะมาทำ
ทั้งโลก
reaction นะครับผลงานเพลงอีกหนึ่งผลงานของ TRINITY
อ่า ใช
คือ่ คลิปก่อนหน้าเนาะมันก็จะเป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงของน้อ่ง
ใช
แต่คือเพลงเนี้ยเอาจริงเหมือนน้องปล่อยมาก่อนเนาะแล้วก็ติดอันดับเพลงมาแรงเนี่ย20 อันดับ 20 ใน YouTube
อ่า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 
แล้วก็แค่ 3 วันเนี่ยยอดวิวปาไปแล้ว 1.8 แสน
แสนโอเค
แปลว่าไม่ธรรมดามากกับเพลงนี้
แต่ว่าเขาก็คือว่าคนละ feel กับเพลงเมื่อกี้นะ
ก็คือไปดูเนาะว่าเมื่อกี้เรารู้สึกยังไงคือตอนแรก
เป็น เออ ตอน
เราคิดว่าเอ้ยเพลงนั้นหรือเปล่า ผิดเพลงไปนิดนึง
เมื่อกี้เพลง feel good มาก
<laughs> ไปดูว่าเรารู้สึกยังไง
อันนี้มาดูว่าจะหลัวผูขนาดไหนรักอยู่เป็นเมียนะคะ
นะฮะ รู้เลยเป็นกระเทย <laughs> อ่ะผลงานเพลงนี้กับ Champagne Poppin' นะฮะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าเราเป็นเจ้าของภาษานะ
ใช่
<laughs>
ขอโทษเลย
นะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
ถ้าจะ อ่า
ว่าน้องๆเป็นยังไงบ้างนะฮะกับเพลงนี้
มีแต่ว่า แค่หน้าปกก็ เดี๋ยวนะ
ไม่ธรรมดาแล้ว เดี๋ยวเราดูกันนะฮะ พร้อมหรือยัง
เอาความ
นะฮะ เตรียมหัวใจวายตาย เตรียมแบบว่า
เฮ้ย
พร้อมนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ไปไป
ก่อนที่จะดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ
อืม SMURF Channel
ด้วยนะฮะ ขอบคุณมากๆนะฮะที่ติดตามชมพวกเรานะฮะ ไปดูกันเลยครับกับผลงานเพลงนี้ครับ Champagne Poppin'
อย่า
เปิดมาด้วยแบบ ก็คือมูดภาพเหมือนเกาหลีเลย
อุ้ย เออจริงจริง อุ้ย
เป็นความอุกกาบาต แล้วทุกคนกำลังดื่มชา โอ้โหหล่อมาก ทุกคนก็
วิ่งค่ะทุกคน
เธอใช่
มันต้องวิ่งแหละโอ้ยวิ่งแล้วเห็นไหม
วิ่งแล้ว ไม่กำลังตั้งคำถามว่ามึงอุกกาบาตลงขนาดนั้นเราไม่วิ่งเหรอวะ
เออ อุกกาบาตลงยังไงให้หล่อขนาดนี้ค่ะ
แต่มันดูเป็นอุ้ยมัน ปอร์เช่
โอ้
เธอ
เธอไม่ควร ปาดปาดอย่างนั้นอะ
อ๋อ
อู้
แกฉันนึกถึง
พี่มาร์ค
GOT7 สมัยนั้น โอ้ยดอกทรงสวยสุด
ฉันไม่เคยเห็นแบบแจ็คกี้ในเวอร์ชันนี้อะ
โอ้ยอุ้ยแกเกาหลีมากนี่คนไทยทำเหรอ
อ่า อุ้ยหล่อมากแม่
เออ
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยเหมือน NCT
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดี
ยกหมดแก้วเลย อ่า
อุ้ย
ฉันอยากลุกขึ้นเซิร์งเลยอ่ะ
ไม่ อย่าเสริมอย่าเสริม อุ๊ยแกเด็กๆเก่งมากหมายถึงแบบ
อ่าคนละ feel จริงๆ
ไม่มันมีความอินเตอร์มากเว้ยตั้งแต่
อุ้ย
MV แล้วก็เนื้อร้องเพลง
โคตรเสือดาว
โอ้โห
ดีมาก
ไม่คือฉันรู้สึกว่าเสื้อผ้าหน้าผมโอ้โห
อุ้ยน่ารักอะ
อุ้ยมันลงตัวมาก
สีผมร้อนแรงวะอะไรวันนั้นอ่ะ
โอ้โหเนาะ
อุ้ยฉันชอบ MV มาก โอ้โห
โอ้โห โอ้ยมึง MV ดีมากอุ้ย
อุ้ยถีบหน้าฉันเลยค่ะถีบหน้า หล่อมาก bad boy มาก
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยแจ็คกี้ลูก
อุ้ยฉันชอบมุมกล้องแบบนี้มัน
ยั่วมาก
อุ้ยอุ้ยเกาหลีมาก
โอ้ยแกจริงเกาหลีมากเกาหลี
มุมกล้องเกาหลีสุด
โอ้ย ไม่ต้องการตัดต่อแล้วมันดีมาก
เออเออ อุ้ยถ้ามี stage ก็คือแบบสนุกมากเลยอ่ะมี stage ปะ
โอ้มีความฮิปฮอปแบบว่า
เออ เมาแล้วอ่ะแชมเปญ
โอ้ย จริง โอ้ยเปลี่ยน
อุ้ย
part อารมณ์ไปเลยนะ อุ้ยน่ารักอะแจ็คกี้ เอ้ยหนูลูกฉีดน้ำอะไรใส่หน้าพี่นะ
เอ้ย
<laughs> เต้นตามเขา โอ้ย
หูดีมาก
โอ้ยเอ้ย
ดีดีดี
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตายมากแต่ละคนเล่นกล้องคือตายมากอุ้ยอันนี้ดีมาก
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
เหมือนจีดากอนอะอารมณ์แบบ ชอบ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 
อ๋อ เออเออเออ
อุ้ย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 
อุ้ยเก่งจังวะ
อุ้ยอยากพูดคำหยาบเลยอ่ะแต่อีดอก
อืม เออจริง
เกินไปปะ
นี่แก MV มันแบบมันเกินอ่ะมันเกินมาก
อุ้ย พูมาอีกแล้วพูมาอีกแล้ว อุ้ย
ไม่ คือตอนเนี้ยอึ้งอยู่กำลังอึ้งในหลายๆ part อยู่ว่าแบบ
ดีมากเลยอ่ะ
โอ้ย โอ้ย
นี่ถ้าเปิดในร้านเหล้าก็คือเมาตับพังเลยนะ อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยฉันชอบฟ้าข้างหลังอ่ะ
เดี๋ยวนะคือไม่ได้อะไรเลยคือที่ไม่ react อะไรเมื่อกี้เพราะว่าอึ้งอยู่ไม่คือแบบว่านี่ ไม่ได้คิดว่ามันจะขนาดนี้เว้ยเพราะว่าจากที่
อืมดีมากเลยอะ
คืออย่างตัวพี่ไม่ได้ตาม MV ของเกาหลีหรืออะไรมากแต่ว่าเคยเห็นจากวงที่เราตามอะไรเงี้ยแล้วเรามองว่าอุ้ยมันน้องไปไกลกันมากอ่ะ
อืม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  อืม แกมัน
คือแบบ
คือมันเป็น production ที่ใหญ่มากแล้วแบบโอ้โหแบบความ
อ่า
MV อ่ะความมุมกล้องอ่ะแกเห็นมุมกล้องแบบนี้ปะที่แบบ
ใช่ คือพี่อะชอบตั้งแต่แบบว่าตัวภาพ MV ตัวเพลงอะโอเคมันจะเป็นจังหวะแบบฮิปฮอปหรืออะไรอย่างนี้สักหน่อยหนึ่งแต่พี่อะชอบในตัว
คือมุมกล้องเกาหลีมาก ใช่ใช่ อืม
part MV ชอบในทรงผมแฟชั่นทุกอย่างมันแบบว่า
จริงมันไปด้วยกัน
เฮ้ยมันใช่มันไปด้วยกันแล้วมันรู้สึกว่า
ใช่
เฮ้ยนี่คือ MV คนไทยเหรอวะอะไรเงี้ยเออแบบแล้วคือ
ใช่ ถ้าฉันไม่ดูอ่ะฉันก็คิดว่าเออเกาหลี
เออ ใช่คือที่เขาบอกกันว่าเหมือนน้องๆมีส่วนร่วมกับ MV นี่คือแบบว่า เฮ้ย
เออเก่งเก่งเก่งมากเลยอ่ะ
นี่ เด็กๆคิดกันได้ขนาดนี้เลยเหรอฉันเป็นคนแก่ฉันรู้สึกแบบ
จริง มันแบบไปไกลมากเลยอ่ะอุ้ย
เออมันไกลมากมันไกลมากแบบ หุย วงอื่นๆกดดันอยู่นะหมายถึงว่า
<laughs> เออมันก็
คน ที่ร่วมวงการด้วยกันเนาะกดดันกันเหมือนกันนะว่าแบบ
ต้องไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ผิดหวังหมายถึงแบบ มันเกิน
วิฉันใจสั่นมากเลยอ่ะ
ใช่แกมันเกิน
เขาหลัวผูมากแบบ
ใช่ คือมันเกินคาดหวังของพี่ไว้ที่ว่าอุ้ยมันไม่คิดว่าขนาดนี้จังหวะนั้นแบบ อุ้ยถ้าย้อนกลับไปดู react ตัวเองเมื่อกี้คือแบบ
ด้วยความที่แบบว่าพวกดนตรีพวกเบสอะไรเงี้ยมันทำให้
อืม
MV ยิ่งสนุกขึ้นไปแล้วยิ่ง MV มันประสานไปกับเพลงอ่ะพอมุมกล้องหรืออะไรเนี่ยคือแบบ
ใช่ ฉันได้แต่อึ้งเว้ยในบาง part ของแต่ละคนที่ออกมาแจ็คกี้ออกมาอย่างเงี้ยเออปอเช่ออกมาเติร์ดออกมาแบบ
อืม เออ
แล้วคือแบบ part มันแบบปรับอารมณ์ได้แบบว่าคือมัน smooth แล้วมันแบบ โอ
อืมอืมอืม้อืมจริงจริงฉันชอบมากเลย
ย
MV นี้ฉันชอบ
จริงถ้าเกิดอุทานได้มากกว่านั้นมันด่าได้มากกว่านี้หมายถึงว่าไม่ได้ด่าแบบว่า
จริงถ้าไม่
มันอุทานได้หยาบกว่านี้ <laughs> ก็แบบ
อ่าอ่าอ่า
เฮียก็มันแบบว่าเฮ้ยทำไมเด็กๆเก่งกันขนาดนี้วะอะไรเงี้ยเออแบบ
<laughs> ใจเหลวเป๋วเลยอะเพราะว่าความแบบเขาดูแบบเขาดูโตมาก
จริง จริง
เขาไม่ใช่เด็กน้อยแบบเหมือน
กดดัน
เดิมอีกต่อไป
เออจะรู้สึกกดดันว่าแบบ
เขาโตมาเพื่อเป็น
คือ
ค่ะทุกคน
น้องควรแบบ mass ในต่างประเทศมากๆนะในมุมฉันแบบว่าเออเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันดูเข้าถึงคนต่างประเทศได้เลย
จริงจริงจริง คือ MV อ่ะก็เข้าถึงแล้วแบบ
ใช่
ถ้าแบบว่ามันคล้ายเคป๊อปขึ้นไปแบบว่าเออ
จริง
มันก้าวหน้าก้าวกระโดดอ่ะ
ใช่มันก้าวกระโดดมากๆสวย
อืม
MV สวยทุกอย่างสวย CG ทุกอย่างมุมกล้องคือตัดต่อคือแบบ
ใช่ใช่ใช่
มีแต่คำว่าเลิศวันนี้อยากจะบอกน้องๆ3คำว่า <laughs> เยี่ยมจริงๆ
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ
เยี่ยมจริง
รอผลงานน้องๆต่อไปนะฮะโอเค
ๆจริงใช่ใช่
เนาะพูดเยอะไปหน่อยแต่ว่า เรารู้สึกแบบนั้นจริงเออ
เออชอบจริงๆอ่ะชอบจริงๆอ่ะเออ
เนาะก็ รอดูผลงานเพลงอื่นๆต่อเลยของน้องๆวง
ใช่
TRINITY นะฮะ สนุกมาก หมายถึงแบบมันเพลิดเพลินมาก มันว้าวอะมีแต่คำว่า
จริงจริง
ว้าวว้าวว้าวอะกันนะ
ถ้าแบบจะบทได้เยอะกว่านี้ก็จะพูดออกไปแล้ว
ใช่ จริง แต่ไม่อยากให้ทุกคนเห็นนิสัยจริงๆของพวกเรา <laughs> อุ๊ย โอเคเนาะวันนี้แค่นี้ไปแล้วฝากปิดคลิปหน่อยน้องกิฟต์
ค่ะ เอออืม ค่ะไว้ เออแล้ว
เออ
ก็โยนมาเลยเนาะโอเคก็อยากฝากกดไลค์กดแชร์กด
เออ
subscribe ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้พี่ท็อปคนนี้ด้วยเขาก็ทุ่มเทกันทุกคลิปนั่นแหละอันนี้ก็คืออ่ยากก็ถ้าแบบว่าชอบอยากให้หนูแบบว่าออกมาอีกก็บอกว่าบอกคอมเมนต์บอกพี่ท็อปด้วยนะคะ
น่า ใช
เผื่อเขาจะจ้างหนู
ได้ฮะ
โอเคค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามด้วยนะคะวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย Hobby Hobby Hobby
Poppin', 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 champagne poppin', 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 poppin'.
จังหวะ
Everybody know we making champagne poppin', poppin' bottle, yeah, poppin' bottle. Everybody poppin' if you came from the.